เล่าเรื่องหลวงพ่อ อี พี สี่สิบห้า เรื่อง เทพถูกลงทัณฑ์สถิตที่พิกุลวัดอัมพวัน เทพยดาสิงสถิตที่ต้นพิกุล ต้นพิกุลต้นนั้นอยู่เยื้องกับอุโบสถวัดอัมพวันเป็นไม้ใหญ่ที่เงื้อมเงาร่มเย็นแผ่เป็นวงกว้าง เมื่อถึงฤดูผลิดอกกลิ่นหอมละเมียดละไมจะอบอวลรวยรินไปรอบๆต้นให้ความรู้สึกสดชื่นระเริงใจแก่ผู้ที่ทอดกายพักผ่อนใต้ร่มเงานั้น พิกุลต้นนี้มีอายุเก่าแก่ยาวนานสักเพียงใดไม่มีใครรู้ได้ แม้แต่ญาติโยมซึ่งอยู่ใกล้วัดก็เห็นพิกุลยืนตระหง่านมาตั้งแต่เด็กแรกจำความได้ตราบในตาฝ้าฟางเมื่อความชรามาเยือน และไม่เคยมีใครสัมผัสรู้มาก่อนว่า ณ พิกุลต้นนี้มีเทพสถิตอยู่ นอกจากแม่ชีวัยชราท่านหนึ่งมีนามว่า แม่ชีก้อนทอง ปานเณร เวลานั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดอัมพวันหลายปีแล้ว ความเจริญของวัดดูจะอัตคัดตามประสาวัดเก่าแก่โบราณ คล้ายกับว่ายังไม่ถึงช่วงเวลาของความรุ่งเรืองของวัดในสมัยหลังๆที่เป็นไปอย่างเร็วฉับพลันเป็นอัศจรรย์ แม่ชีก้อนทองขณะมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดอัมพวันอายุประมาณแปดสิบกว่าแล้ว ก่อนหน้านั้นแม่ชีเคยปฏิบัติไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนักปฏิบัติของหลวงพ่ออ่อนสิงห์บุรี แล้วก็ไปอยู่สำนักปฏิบัติเขาถ้ำตะโกต่อมาถึงได้เดินมาพบหลวงพ่อจรัญที่วัดอัมพวัน ขออนุญาตมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณอารามนี้ หลวงพ่ออธิบายสั้นๆแก่แม่ชีสูงวัยว่า โยม วัดนี้ไม่มีสำนักแม่ชีนะ แล้วก็ไม่มีกุฏิชีอยู่ จะอยู่ได้หรือ โยมกลัวผีหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่กลัวก็อยู่บนศาลนั่นมีห้องพอจะอาศัยปฏิบัติได้ แม่ชีก้อนทองกราบเรียนหลวงพ่อจรัญว่า ไม่กลัวผี หลวงพ่อจรัญจึงเมตตาอนุญาต เมื่อแม่ชีก้อนทองมาอยู่วัดอัมพวันแล้ว ท่านกลับปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจัง นั่งภาวนายุบหนอพองหนอ สลับเดินจงกรมตลอดทั้งๆที่มีวัยชรามากแล้ว ตลอดเวลาที่แม่ชีก้อนทองเจริญกรรมฐาน ท่านจะขอให้หลวงพ่อจรัญสอบอารมณ์ให้แทบทุกวันกระทั่งผ่านไปหนึ่งเดือน วันนั้นเป็นช่วงเช้า หลวงพ่อจรัญก็ไปสอบอารมณ์ให้แม่ชีก้อนทอง แม่ชีนมัสการแล้วได้เล่าถวายหลวงพ่อว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถ้าฉันถ้าจะลำบากเสียแล้ว เทวดามากวนเหลือเกิน เทวดามาทำไมล่ะโยม หลวงพ่อสงสัย มาชวนฉันสวดมนต์เจ้าค่ะ หลวงพ่อรับฟังแล้วก็ไม่ถามรายละเอียดมากนักแนะนำแม่ชีให้กำหนดเห็นหนอ เวลาเห็นเทวดาเท่านั้น แล้วท่านก็ไปทำกิจของท่าน เช้าวันต่อมา หลวงพ่อจรัญไปสอบอารมณ์ให้แม่ชีก้อนทองอีกแม่ชีรายงานว่า หลวงพ่อเจ้าคะ เทวดามาอีกแล้ว ฉันกำหนดเห็นหนอเห็นหนอ เทวดาก็ไม่ยอมไปเจ้าค่ะ เทวดาอยู่ที่ไหน โยมถามเทวดาหรือเปล่า เทวดาบอกว่าอยู่ที่ต้นพิกุลข้างโบสถ์เจ้าค่ะ เทวดามาอยู่ต้นพิกุลได้อย่างไรกัน หลวงพ่อไม่แน่ใจว่าแม่ชีทองก้อนเห็นเทวดาจริงเพียงไร เทวดาบอกฉันว่าโดนสาปมาจากสวรรค์ผิดประเวณีนางฟ้าให้มาอยู่ที่ต้นพิกุลนี้เจ้าค่ะ ครบร้อยปีเมื่อไหร่ถึงจะพ้นคำสาป และแม่ชีก้อนทองได้บอกกำหนดวันเวลาที่เทวดาพ้นคำสาปชัดเจน หลวงพ่อจรัญก็บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อกันลืม เป็นข้อพิสูจน์ว่าเป็นจริงหรือไม่ในกาลต่อไปข้างหน้า หลวงพ่อจรัญซักถามแม่ชีก้อนทองเกี่ยวกับเทวดาที่มาชวนแม่ชีสวดมนต์อย่างละเอียดถี่ถ้วน มิใช่ด้วยเจตนาเจตนาจับผิด หากต้องการทราบความจริงหลายประการซึ่งตัวท่านเองก็ไม่รู้เช่นกัน แม่ชีก้อนทองก็กราบเรียนถวายรายงานต่อหลวงพ่อจรัญเท่าที่ได้รับการถ่ายทอดจากเทวดาซึ่งสถิตอยู่ที่ต้นพิกุลเป็นลำดับนี้ เรื่องแรกเทวดาบอกว่าพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีเทวดามาสถิตทุกองค์ไปเช่น พระพุทธโสธรที่แปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา มีเทวดาหรือเทพชั้นสูงหลายองค์สถิตอยู่ พระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก พระแก้วมรกตวัดพระแก้วกรุงเทพมหานคร สำหรับผู้ที่ไม่มีความเคารพศรัทธาในพระพุทธรูปของตนอย่างจริงจัง กล่าวได้ว่าแม้จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่มีราคาแพงเช่น พระเชียงแสนโบราณก็หาประโยชน์อันใดมิได้ การไม่เคารพบูชาด้วยความศรัทธาเลื่อมใสจะเห็นได้ทั่วไปคือ มีพระพุทธรูปล้ำค่าอยู่ในเรือนตนแต่ไม่เคารพกราบไหว้ไม่แสดงสักการะบูชาประจำ ไม่เคยสวดมนต์เลย เทวดาก็ไม่อยู่ด้วยแล้ว บางบ้านมีห้องพระก็จริงแต่ปล่อยให้เด็กๆลูกหลานเข้าไปนอนกันเขะขะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง หรือรู้อันใดควรไม่ควรแสดงกิริยาวาจาหยาบคายตึงตัง เทวดาก็ไม่อยู่อีกเช่นกัน พระพุทธรูปที่จะศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยมีเทวดามาสถิตรักษานั้นจะต้องจัดวางในที่อันควร มีความเงียบสงบพอสมควร สถานที่ตั้งพระพุทธรูปควรรักษาให้สะอาดผ่องใสตลอดเวลา มีเครื่องบูชาเช่น ธูปเทียน ดอกไม้บ้างไม่ปล่อยเด็กๆ แสดงกิริยาวาจาอันสื่อแสดงถึงการไม่มีสัมมาคารวะ ประการสำคัญที่สุดคนในบ้านจะต้องไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน มีจิตใจนอบน้อมศรัทธา มีศีลธรรมประจำใจ เทวดาหรือเทพจึงจะมาสถิต มาสวดมนต์แผ่เมตตาให้เกิดสิริมงคล แก่คนในครอบครัวนั้นๆ เทวดาจึงจะมาซึ่งมาชวนแม่ชีทองก้อนสวดมนต์ได้บอกกล่าวให้รู้อีกว่า แม้จะมีพระพุทธรูปอันเป็นของใหม่ซึ่งมีจำหน่ายให้บูชาตามร้านขายเครื่องสังฆทานสังฆภัณฑ์ทั่วไป หากมีการไหว้พระสวดมนต์เบื้องหน้าพระพุทธรูปทุกวันพระพุทธรูปนั้นก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ พร้อมมีเทวดามาสถิตและสวดมนต์แผ่เมตตาอวยพรให้เกิดสิริมงคล หลวงพ่อจรัญได้สอบถามแม่ชีทองก้อนต่อไปว่า เทวดาต้นพิกุลมาสวดมนต์ให้แม่ชีโดยเฉพาะหรือ และเทวดาสวดมนต์บทอะไร แม่ชีกราบเรียนถวายว่า เทวดาไม่ได้มาสวดมนต์ให้เป็นการเฉพาะหรอก บ้านไหนมีการไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำด้วยความเคารพศรัทธาเทวดาก็จะไปสวดมนต์ให้ทุกบ้าน ท่านจะไปสวดเวลาหลังเที่ยงคืนทุกคืนด้วยบทสวดมหาเมตตาใหญ่ หลวงพ่อจรัญก็ฉุกคิดขึ้นมา ตัวท่านเองสวดได้บทสั้นไม่ใช่บทยาว ยิ่งไปกว่านั้นแม่ชีทองก้อนยังกราบเรียนถวายอีกว่า เทวดาสั่งความไว้กับแม่ชีให้มาบอกหลวงพ่อ บอกว่ากราบเรียนท่านสมภารวัดนี้ด้วย เทวดาอยู่ที่ก้นอยู่ที่ต้นพิกุลทำผิดประเวณีนางฟ้า หลวงพ่อนึกฉงนเหมือนกันว่าเทวดาก็ถูกลงโทษได้ เคยคิดว่าเทวดาจะไม่มีลงโทษซะอีก เมื่อหลวงพ่อจรัญพูดคุยกับแม่ชีทองก้อนเรื่องเทวดามาสอบสวดมนต์ ทำให้นึกถึงเรื่องเทวดาสวดมนต์ซึ่งท่านเคยรับรู้มาเมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็กเรื่องนี้มีอยู่ว่า คุณยายนาคอายุแปดสิบปีแล้วขณะนั้นท่านเป็นคนจีน หลวงพ่อเป็นเด็กชอบไปที่บ้านคุณยายนาคบ่อยๆ เพราะเวลาบ้านนี้ไหว้เจ้าจะใช้ขนมเข่งไหว้ หลังจากนั้นก็เอาขนมแจกพวกเด็กๆ หลวงพ่อจึงได้กินขนมเข่งของชอบเป็นประจำ บรรพบุรุษบรรพบุรุษครอบครัวคุณยายนาคประกอบอาชีพค้าขาย ท่านมีเรือโยงบรรทุกหม้อไปกรุงเทพสองลำ และมีเรือใส่ฟืนสำหรับโยงอีกหนึ่งลำ เวลาล่องเรือไปขายหม้อที่กรุงเทพจะไปจอดเรือพักแรมที่หน้าวัดระฆังเป็นประจำ ดังนั้นบ้านนี้จึงมีพระสมเด็จของแท้หลายองค์ ที่น่าแปลกก็คือบ้านคุณยายนาคไม่มีรั้วรอบขอบชิดแต่ไม่ปรากฏมีขโมยเข้าไปหยิบฉวยเอาของมีค่าแม้แต่ชิ้นเดียว และที่บ้านคุณยายนาคมีความเคารพบูชาพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งประมาณเวลาบ่ายสามโมงทุกวันคุณยายนาคจะจุดธูปเทียนสักการะบูชาพระพุทธรูปที่โต๊ะหมู่บูชาและสวดมนต์บทใหญ่ไม่เคยขาด ทุกคนในครอบครัวนี้มีความเคารพศรัทธาในพระรัตนตรัยเหมือนกันหมด และเป็นที่น่าสังเกตว่าฐานะครอบครัวร่ำรวยเจริญขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณยายนาคพูดคุยกับหลวงพ่อจรัญซึ่งเป็นเด็กๆ ซึ่งยังเป็นเด็ก คุณยายนาคเล่าให้ฟังว่า ไอ้หนูเอ๋ย พระอั๊วพูดได้วะ อาม้า พระองค์ไหนพูดได้ล่ะ ให้พูดดูซิ มันไม่พูดเดี๋ยวนี้มันพูดกลางคืนไม่พูดกลางวัน คุณยายนาคเป็นคนจีนก็พูดตามภาษาคนจีนพูดไทย ทำไมพูดกลางคืนล่ะ หลวงพ่อเป็นเด็กก็สงสัย เวลาขโมยเข้ามามันพูดว่ามันสวดมนต์อั๊วตื่นหมด ขโมยเอาอะไรไม่ได้เลย มันเป็นเทวดา นี่คือเรื่องเทวดาสวดมนต์ ซึ่งหลวงพ่อจรัญรับรู้มาสมัยเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นเด็กวัยเยาว์ เวลาผ่านไป หลวงพ่อจรัญต้องการให้ประจักษ์แจ้งว่าเทวดาสวดมนต์เป็นอย่างไร ดังนั้นในคืนหนึ่งท่านยังไม่เข้าจำวัดรอคอยที่กุฏิ กระทั่งเวลาผ่านไปใกล้จะเที่ยงคืนออกมาจากกุฏิไปที่ศาลาการเปรียญ ซึ่งมีแม่ชีท้องก้อนพักปฏิบัติกรรมฐานอยู่ หลวงพ่อไม่ขึ้นไปบนศาลาหากยืนอยู่ข้างล่างเงียบๆใกล้ๆกับที่แม่ชีท้องก้อนนอนอยู่ ใกล้เวลาเที่ยงคืนแม่ชีท้องก้อนลุกขึ้นจุดธูปเทียนสักการะบูชาพระรัตนตรัยเวลาตีหนึ่ง เสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นแต่ไม่ใช่เสียงแม่ชีท้องก้อน เป็นเสียงเทวดาสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่ หลวงพ่อจรัญยืนฟังนานนับชั่วโมงจึงได้กลับขึ้นกุฏิ วันต่อมาหลวงพ่อจรัญได้เรียกแม่ชีท้องก้อนมาสวดมหาเมตตาบทใหญ่ให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แม่ชีท้องก้อนก็ว่าได้คล่องแคล่วไม่มีติดขัด ทั้งๆที่แม่ชีท้องก้อนไม่ได้เรียนหนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ดังนั้นจะไปหาตำราหนังสือที่ไหนมาท่องจนจำขึ้นใจ แม้แม่ชีท้องก้อนจะท่องบทสวดให้ฟังหลวงพ่อจรัญก็ยังไม่แน่ใจ กระทั่งหลวงพ่อมีกิจนิมนต์ต้องเดินเข้ากรุงเทพ พอมีเวลาว่างท่านจึงได้แวะไปละแวกเสาชิงช้าซึ่งเป็นแหล่งขายสังฆภัณฑ์โดยตรง หลวงพ่อถามหาตำราบทสวดมนต์ซึ่งมีมหาเมตตาใหญ่ด้วยปรากฏว่า ไม่มีตำราไหนมีบทสวดบทนี้เลย หลวงพ่อจรัญเข้าไปที่วัดสุทัศน์ไปหาพระครูปลัดรูปหนึ่งซึ่งคุ้นเคยกัน เป็นพระครูปลัดฐานะของสมเด็จพระพุฒาจารย์องค์เก่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โสม หลวงพ่อออกปากขอยืมหนังสือพุทธาภิเษกฉบับสมเด็จพระสังฆราชแพ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้มีบทสวดมหาเมตตาใหญ่ ได้หนังสือเรียบร้อยก็เดินทางกลับวัดอัมพวันสิงห์บุรี คราวนี้หลวงพ่อจรัญก็กางตำราบอกให้แม่ชีทองก้อนว่าบทสวดมหาเมตตาใหญ่ตั้งแต่ต้น ไล่หาคำผิดไปทีละคำ ทีละบรรทัดกระทั่งจบ ใช้เวลาสวดและตรวจทานไปพร้อมๆกันถึงสามชั่วโมงเต็ม ปรากฏว่าแม่ชีทองก้อนท่องสวดไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว ครบร้อยปีที่เทวดาถูกสาป เทวดาซึ่งมาสอนแม่ชีก้อนทองสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่ได้บอกเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเทวดาเอาไว้หลายประการเช่น คนทุกคนจะมีเทวดาประจำวันเกิด วาระใดที่เทวดาประจำวันเกิดออกไป เทวดาองค์ใหม่ยังไม่เข้ามาพิทักษ์รักษา คนผู้นั้นมักจะตาย จะต้องสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปแน่นอน ถึงจะมีเครื่องพระเครื่องของขลังแขวนคอเต็มคอก็ไม่รอด อิทธิฤทธิ์คงกระพันแคล้วแคล้วคลาดเสื่อมหมด หากผู้ใดเจริญวิปัสสนากรรมฐานถึงระดับเกิดสติมองเห็นได้ จะรู้เลยว่าคนคนนี้ไม่มีเทวดารักษา สิ้นอายุแน่ บางคนถึงกับไม่มีเงาหัว เช่นนี้ตายแน่ๆ ประการต่อมา เทวดาทั้งหลายนั้นไม่เพียงแต่จะมีระดับบารมีสูงต่ำแตกต่างกันไปตามผลแห่งกุศลที่เคยสร้างมา เทวดายังมีสองกลุ่มสองพวก พวกหนึ่งมีเมตตาคุณธรรม อีกพวกย่อหย่อนคุณธรรม เทวดาพวกหลังนี้มักเห็นแก่เครื่องเซ่นสังเวย ชอบเข้าข้างคนพาลคนผิด เช่นพวกเสือปล้นโจรร้ายสมัยก่อน เวลาจะเข้าปล้นพวกทุจริตเหล่านี้ต้องมีพิธีบวงสรวงเทวดาก่อน มีเครื่องเซ่นสังเวยพวกหัวหมูบายศรีเหล้าขาวไก่ต้ม เทวดาประเภทพาลก็จะมายินดีด้วย และเวลาก็พ้นไปตามกาล ที่วัดอัมพวันมีการประชุมสงฆ์ทั่วราชอาณาจักร สมเด็จพระสังฆราชจะเสด็จมาเป็นองค์ประธานเหลือเวลาอีกสิบวัน ก็จะถึงกำหนดเริ่มงาน วันนั้นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญมาช่วยกันเตรียมทำปะรำตั้งแต่เช้า คนกลุ่มใหญ่มาอยู่บริเวณใกล้ๆกับต้นพิกุล ส่วนหลวงพ่อยังอยู่ที่กุฏิ ขณะนั้นเป็นเวลาเก้าโมงสี่สิบห้านาที อากาศปลอดโปร่งไม่มีลมแรง เมื่อเข็มนาฬิกาเลื่อนไปบอกเวลาที่เก้าโมงสี่สิบห้านาที ต้นพิกุลก็มีเสียงลั่นตรงโคนแล้วลำต้นก็เอนลงไปข้างหน้า มีใครคนหนึ่งตะโกนลั่นบอกว่า ต้นพิกุลกำลังจะโค่น คนที่อยู่ในรัศมีจะถูกลำต้นและกิ่งก้านฟาดลงมากระหน่ำต่างเผ่นหนีกันไปคนละทาง พริบตานั้นต้นพิกุลใหญ่ฟาดโครมลงไปที่อุโบสถหลังใหม่ แทนที่จะถล่มเข้าใส่หลังคาอุโบสถคล้ายกับมีมือยักษ์ผลักให้ฟาดเบี่ยงลงใส่กำแพงแก้วแทน ลูกศิษย์รีบวิ่งไปรายงานหลวงพ่อจรัญให้ทราบว่าต้นพิกุลล้มแล้ว หลวงพี่หลวงพ่อจรัญสอบถามความเสียหายว่ามีอะไรบ้างเมื่อทราบแล้วก็รู้สึกสบายใจเพราะเสียหายไม่มาก หลวงพ่อยังไม่รีบร้อนออกไปดู หากหยิบสมุดบันทึกออกมาอ่านข้อความที่จดไว้มีว่า วันที่ จุดจุดจุด เวลา เก้าโมงสี่สิบห้านาที คือวันครบกำหนดหนึ่งร้อยปีที่เทวดาพ้นโทษทัณฑ์ ซึ่งเป็นวันนี้พอดี หลวงพ่อจรัญมาตรวจดูต้นพิกุลซึ่งพาดขวางเต็มพื้นที่เป็นที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ต้นพิกุลต้นนี้ยังมีสภาพเป็นปกติดีทุกอย่างไม่มีร่องรอยผุกร่อนที่ลำต้น พุ่มใบยังเขียวสดสมบูรณ์แต่ทำไมถึงโค่นถล่มล้มฟาดลงมาดื้อๆเช่นนี้ได้ ก็ยากจะวินิจฉัย อีกทั้งที่เสมือนจงใจจะล้มเลี่ยงเบี่ยงหนีมิให้อุโบสถหลังใหม่ของวัดอัมพวันเกิดการแตกหักเสียหายแม้แต่น้อย นั่นก็คงเป็นเพราะเทวดาช่วยผลักไปให้พ้นมิให้แตะต้องแม้ชายคาอุโบสถ หลวงพ่อได้สั่งให้ลูกศิษย์ญาติโยมช่วยกันเลื่อยต้นพิกุลออกเป็นท่อนๆ เพื่อขนย้ายออกไป แต่ทว่าเป็นงานเลื่อยที่ยากลำบากเอาการ เพราะเนื้อไม้กำลังสดและเหนียวละเอียด เมื่อเลื่อยเป็นท่อนๆเรียบร้อยก็นำไปวางเรียงไว้ ปรากฏต่อมาว่าหายหมด ชาวบ้านใกล้ไกลแอบมาหยิบฉวยเอาไปเพราะลือกันว่าเอาไปต้มเป็นยาแล้วรักษาโรคหายได้เป็นอัศจรรย์ ต่อมาภายหลังหลวงพ่อจรัญสร้างกุฏิสำนักแม่ชีแยกออกไปอยู่เป็นสัดส่วน แม่ชีทองก้อนได้ย้ายไปอยู่ที่สำนักแม่ชีนั้น และช่วยหลวงพ่อดูแลฝ่ายแม่ชีอายุน้อยกว่าไปโดยปริยาย แม่ชีทองก้อนชราภาพลงไปทุกวัน แต่ยังปฏิบัติกรรมธรรมกรรมฐานไม่เว้น และแม่ชีทองก้อนได้รายงานถวายแก่หลวงพ่อจรัญอีกว่า การสวดมหาเมตตาใหญ่นี้สามารถติดต่อพูดคุยกับเทวดาได้ และแม่ชีทองก้อนแม่ชีก้อนทองติดต่อกับเทวดามาตลอด ซึ่งคงเป็นปัจจัยบารมีเฉพาะตัวของแม่ชีก้อนทองน้อมมาทางนี้เป็นพิเศษ ภาวะพิเศษที่แม่ชีก้อนทองติดต่อกับเทวดาเป็นที่รู้กันทั่วไปในวัด เช่น มีอยู่คราวหนึ่งหลวงพ่อมีกิจนิมนต์จะไปฉันเพลที่จังหวัดเชียงรายจึงออกเดินทางไปจากวัดอัมพวันประมาณตีหนึ่ง ด้วยพาหนะรถยนต์ ถึงเชียงรายประมาณสามโมงเช้า และในเช้าวันนั้นเช่นกัน มีแม่ชีเด็กๆจะไปกราบลาหลวงพ่อออกไปนอกเขตวัดเพื่อทำกิจส่วนตัว แม่ชีก้อนทองก็บอกกับแม่ชีเด็กว่า ไม่ต้องไปลาหลวงพ่อหรอก หลวงพ่อไม่อยู่ไปเชียงรายตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว แม่ชีเด็กถามว่ายายรู้ได้อย่างไร แม่ชีก้อนทองบอกว่าเทวดาบอกข้า หลวงพ่อจรัญตั้งใจจะไปค้างเชียงรายสักสามคืน หากนึกขึ้นมาได้ว่ามีกิจจะต้องรีบกลับมาทำ ท่านจึงออกเดินทางเชียงราย กลับวัดอัมพวันในตอนกลางคืนของคืนนั้น มาถึงวัดช่วงดึกสงัดไม่มีคนในวัดรู้เลย นอกจากลูกศิษย์ที่ติดตามท่านไป เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น แม่ชีก้อนทองเรียกแม่ชีเด็กๆมาหาบอกว่าจะไปกราบลาหลวงพ่อก็รีบไป หลวงพ่อกลับจากเชียงรายตอนดึกเมื่อคืนนี้ แม่ชีเด็กไม่รู้ว่าหลวงพ่อจรัญกลับมาถามด้วยความสงสัยว่า ยายรู้ได้ไงว่าหลวงพ่อกลับมาแล้ว เทวดาบอกข้า แม่ชีก้อนทองตอบ แม่ชีก้อนทองผู้นี้ มีอายุยืนยาวมาจนถึงวัย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ปี จึงได้เสียชีวิตที่วัดอัมพวัน นี่คือเหตุมหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นที่วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ท่านสาธุชนที่เคารพ ผลทั้งหลายนั้นย่อมมีที่มาจากเหตุก่อนทั้งสิ้น เหตุใดๆก็ตามจะต้องประกอบด้วยปัจจัยต่างๆมารวมกัน ผสมผสานเข้าด้วยกันจนเหมาะสมพอดีทุกประการจึงจะก่อรูปเป็นเหตุขึ้นมาได้ ดังนั้นเหตุที่มาของผลเรียกว่าความมหัศจรรย์ก็เป็นเช่นนี้